ครับพบกับ Multicamp อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจจะแต่งตัวแปลกตาไปนิดนึงนะครับ ผมไม่ใช่เจสันบอลนะครับ แต่วันนี้ก็จัดพร็อพขึ้นมาเต็มที่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมีดนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Cold Steel นะครับ เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ แต่ปัจจุบันแล้วมีฐานการผลิตที่ไต้หวันนะครับทำให้ราคาเนี่ยถูกลง แต่คุณภาพและมาตรฐานยังคงเดิมนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น AK47 ด้ามเนี่ยเป็น G10 นะครับ จุดเด่นของมันก็คือ มันจะจับถนัดมือมากนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ เป็น G10 ที่จับแล้วก็ไม่ลื่นเลย ระบบการล็อกแข็งแรงมากนะครับ เป็น back lock วัสดุเนี่ย AUS 8 นะครับ รุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ยมันมี wave เป็นรุ่นพิเศษ สามารถทำให้เราเปิดเร็วได้นะครับ เปิดเร็วได้ยังไง ผมจะทำให้ดูนะครับ ปกติมีดพับเราก็จะพกไว้ในกระเป๋านะครับ เสียบไว้ตรงนี้ อย่างนี้ง่าย ๆ เวลาหยิบใช้นะครับ รุ่นนี้หยิบออกมาเห็นไหมครับ เปิดออกมาเลยนะครับ เพราะว่ากระเดื่องตรงนี้มันเกี่ยวกับกางเกงทำให้มันเปิดออกมาได้นะครับ นี่คือจุดเด่นของ AK47 นะครับ ส่วนผ้าที่ผมพันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าผ้าชีมักนะครับ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในหน้าหนาวฤดูนี้นะครับ เราควรจะขึ้นเหนือกันไปเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วแต่ ในคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าผ้าชีมักที่เรารู้จักกันเนี่ยมันมีกี่ประเภทในท้องตลาดนะครับ แล้วก็มีวิธีพันวิธีใช้ยังไง ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ พบกันในคราวหน้าครับ Multicamp ขอบคุณครับ